ยานโคจรรอบดาวอังคารนะครับที่ชื่อว่า Odyssey ของ NASA นะครับได้ถ่ายภาพให้เราได้เห็นภูเขาไฟขนาดยักษ์ที่โผล่ทะลุเมฆขึ้นมาบนดาวอังคาร ชื่นชอบพี่หลามติดตามพี่หลามได้ 3 ช่องครับ ช่องแรกคือล้ำหน้าโชว์นะครับมีข่าวไอทีให้คุณดูทุกวัน วันเสาร์จะเป็นโลกเทคโนโลยีในอดีต และวันอาทิตย์จะเป็นพอดชาร์กเวอร์ชันใหม่ ส่วนใครชอบเรื่องรถนะครับก็ไปติดตามได้ที่ช่องขับรถดีๆ มีพี่หลามกับพี่เอ แล้วก็มีน้องศิลป์ด้วยนะครับ มาทำคอนเทนต์เรื่องรถสนุกๆ ให้คุณได้ติดตามกัน แล้วถ้าคุณชอบเรื่องราวเกี่ยวกับอวกาศก็ต้องช่องนี้เลย เรื่องเล่าอวกาศ เนื้อหาเกี่ยวกับอวกาศทั้งหมดจะย้ายมาอยู่ที่ช่องนี้ แล้วได้ดูทุกวันด้วย ติดตามทั้ง 3 ช่องเลยนะครับ โอ้โห ผมไม่เคยเห็นภาพบนดาวอังคารแบบนี้มาก่อนเลยนะครับ ไม่เคยรู้มาด้วยว่าบนดาวอังคารเนี่ยมีเมฆด้วย นะฮะ ภาพนี้คือภาพที่ถ่ายโดยยาน Odyssey นะครับของ NASA ซึ่งเป็นยานที่โคจรรอบดาวอังคาร แล้วก็ถ่ายสภาพพื้นผิวในรูปแบบของพาโนรามานะครับ เพื่อที่จะทำแผนที่ดาวอังคาร มันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งนะฮะซึ่งอันเนี้ยอยู่ในตรงแถบเส้นศูนย์สูตรของดาวอังคาร แล้วก็เป็นช่วงเวลาที่ใกล้เช้า นะฮะ ที่เราเห็นเป็นเมฆแบบนี้ได้เนี่ยนะฮะเพราะว่า ดาวอังคารเนี่ยตอนกลางคืนเนี่ยมันก็จะมีความชื้นนะฮะแล้วความชื้นมันก็จะก่อตัวเป็นเมฆ แล้วพอเป็นเมฆมันก็จะกลายเป็นเมฆที่เป็นเกล็ดน้ำแข็งเกาะตัวอยู่บนชั้นบรรยากาศ แต่พอแสงอาทิตย์สาดส่องมา ไอ้พวกเกล็ดพวกนี้ก็ละลายมาลายหายไปสิ้นนะฮะเพราะว่า จุดเดือดหรือจุดระเหยของเหลวบนดาวอังคารเนี่ยคือ-4 องศา -4 องศานี่คือของเหลวกลายเป็นก๊าซเรียบร้อยนะฮะระเหิดหมดเลย เพราะฉะนั้นแสงอาทิตย์ขึ้นปั๊บนิดเดียวไปเลยหายหมด แต่ยาน Odyssey นะฮะได้จับภาพนี้ไว้ได้นะครับในช่วงเช้าในแถบเส้นศูนย์สูตรซึ่งตรงบริเวณนั้นเนี่ยจะมีภูเขาไฟหลายลูกด้วยกัน นะฮะนี่คือภาพที่เมฆน้ำแข็งก่อตัวกัน แล้วก็ภูเขาไฟ ลูกนี้นะครับสูงเสียดเมฆเขาเรียกว่าสูงเสียดฟ้านี่ทะลุก้อนเมฆขึ้นมาเลยนะครับนี่คือภูเขาไฟ ที่เป็นภูเขาไฟโบราณขนาดยักษ์ ชื่อว่า Arsia Mons เวลาเขาเรียกภูเขาไฟหรือภูเขาบนดาวดวงอื่นเนี่ยเขาจะเรียก mons ฮะเขาไม่เรียก mountain mons เนี่ยเป็นรากศัพท์มาจากภาษาลาตินคลาสสิกนะครับซึ่งผมสงสัยว่าเอ๊ะทำไมเขาถึงเรียกมอนอันนี้ผมก็ยังไม่ได้คำตอบชัดเจนนะใครทราบช่วยอธิบายแทนผมด้วยนะฮะแต่ผมสงสัยอย่างหนึ่งว่าทำไมเขามาเรียก เหมือนคนทางเหนือบ้านเราเลย ทำไมลาตินคลาสสิกถึงเรียกภูเขาว่า mons ชาวเหนือบ้านเราเราก็เรียกภูเขาหรือดอยว่าม่อน ม่อนม่วน <laughs> ม่อนอะไรมีหลายอันเลยม่อนแจ่มม่อนเจิมอะไรเงี้ยนะ มีเต็มไปหมดเลย หรือว่ามันมาจากรากศัพท์เดียวกันนะฮะก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะฮะ Arsia Mons เนี่ยนะฮะเป็นส่วนหนึ่งของกลุ่มภูเขาไฟซึ่งเขาจะเรียงกันอยู่3ลูกเลยนะฮะ ในกลุ่มนั้นเนี่ยเขาเรียกว่า Tharsis Montes นะฮะแล้ว Arsia Mons เนี่ยคือ1ลูกที่สูงที่สุดใน3ลูกนี้ ไม่ใช่ลูกที่ไม่ใช่ภูเขาไฟที่สูงที่สุด ในดาวอังคารนะฮะในดาวอังคารเนี่ยมีอีกภูเขาหนึ่งไม่รู้เป็นภูเขาไฟหรือเปล่าหรือเป็นภูเขาเฉยๆแต่ชื่อว่าโอลิมปัสมอนครับโอลิมปัสมอนเนี่ยได้ชื่อว่าเป็นภูเขาที่สูงที่สุดในระบบสุริยะเลยโอ้โห นะฮะอันนั้นไม่รู้รายละเอียดนะฮะแต่เราจะพูดถึง Arsia Mons ตัวนี้ เป็นภูเขาที่สูง20 กิโลเมตรครับหรือ12 ไมล์ สูงกว่าภูเขาใดๆในโลกเรานะฮะ ภูเขาที่สูงสุดเหนือระดับน้ำทะเลในโลกเราก็คือยอดเขาเอเวอเรสต์นะฮะเวลาเรานั่งเครื่องบินบินผ่าน บินไปแบบไปดูไบอะไรเงี้ยจากประเทศไทยไปดูไบเงี้ยหรือแล้วว่าต่อไปยุโรปเงี้ยเราก็จะผ่านแนวเทือกเขาเอเวอเรสต์ซึ่ง เครื่องบินเนี่ยบินอยู่ประมาณ 33,000 ฟุตอะไรเงี้ยนะ 30,000 ฟิตอะไรเงี้ย มันก็ประมาณ10กิโลนะฮะเราก็จะเห็นเลยเพราะว่ายอดเขาเอเวอเรสต์เนี่ยสูงประมาณ 8.8 กิโลเมตร เราจะมองเห็นเป็นแนวเลยบางทีเมฆต้อนก้อนต่ำๆเนี่ยเห็นภูเขาเอเวอเรสต์เนี่ยทะลุเมฆขึ้นมาเลยผมเคยนั่งเครื่องบินไปนอร์เวย์นะฮะไปดูแสงเหนือตอนนั้นบินผ่าน ยอดเขาเอเวอเรสต์ด้วยนะฮะสูงมากสวยมากนั่นนะสูงสุดในโลกเราแล้วนะครับ 8.8 กิโลเมตรบางคนอาจจะเถียงบอกว่าพี่หลามประเทศโลกเราเนี่ยมีภูเขาที่สูงกว่านั้นนะมีครับ ภูเขาไฟเมานาเคอาครับสูง9กิโลเมตรแต่มันสูงจากพื้นทะเลลงไปมันจมอยู่ในพื้นทะเลมันไม่ได้มาที่ระดับน้ำทะเลหรือภูเขาไฟเมานาโลอาที่ ใหญ่ที่สุดในโลกนะฮะ ก็มีปริมาตรใหญ่กว่าเมานาโลอาถึง30เท่านะฮะ แต่ก็ยัง อยู่ใต้ดินเนี่ยอยู่ใต้น้ำนะครับ เพราะฉะนั้นนะดูภาพนี้นะครับที่เป็นแมปแบบพื้นที่นะฮะจะเห็นว่า3ภูเขาเนี่ยมันเรียงกันเป็นเส้นตรงเลยเหมือนเป็นแนววางเอาไว้นะฮะแล้วทางด้านซ้ายบนเห็นไหมฮะนั่นนะลูกใหญ่สุด นี่คือโอลิมปัสมอนครับที่สูงที่สุดในระบบสุริยะนะฮะไม่รู้สูงเท่าไหร่นะรายละเอียดไม่ได้บอกเอาไว้ โดยปกติแล้วยาน Odyssey จะหันกล้องลงมายังพื้นผิวของดาวอังคาร เพื่อถ่ายภาพพาโนรามานะครับแต่มันจะมีจังหวะหนึ่งครับยานต้องหมุนกล้อง90องศา ก็เลยทำให้กล้องเนี่ยมันหันไปในแนวนอนในทิศทางขอบฟ้า ซึ่งจังหวะและเวลาเนี่ยมันทำให้ ทะลุชั้นเมฆที่เป็นน้ำแข็งขึ้นมา โผล่มาเห็นภูเขาไฟลูกนี้นะฮะโผล่ออกมาพอดี มันก็เลยเป็นภาพที่ถ่ายออกมาโดยบังเอิญนะฮะแล้วก็ได้ภาพที่สวยงามอยู่บนดาวอังคารแบบที่เราเห็นกันตอนนี้สุดยอดมากๆเพิ่งเคยเห็นเมฆบนดาวอังคาร เรื่องเล่าอวกาศ